สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเล่นเกม Trader Hunter หรือว่าหุ้นซิ่งวิ่งทะลุกระดานค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราพามาแนะนำรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะหลักๆก็คือกระดาษนะคะ ตัวกระดานสี่เหลี่ยมตัวนี้ค่ะ เราจะแบ่งออกมาได้เป็นจิ๊กซอว์ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ให้นำมาวางต่อกันนะคะ ให้ตัวแปดเหลี่ยมเนี่ยค่ะมันเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ ลำดับต่อมาก็คือโทเค็นค่ะ โทเค็นที่ใช้สำหรับเล่นนะคะ ก็จะมีผู้เล่นสูงสุดได้ 4 ท่านนะคะ ลูกเต๋าค่ะ ลูกเต๋ามีจำนวน 2 ลูกนะคะ ทายระดับราคาหุ้นนะคะ ทายระดับราคาหุ้นเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ โดยที่ให้เราอะค่ะ เรียงระดับราคาตั้งแต่ ถูกที่สุดนะคะ ราคาต่ำสุดเนี่ย จนถึงราคาสูงที่สุดนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ หลังจากเรียงแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เอาวางใกล้ๆตัวหุ้นชนิดนั้นๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยก็จะได้หยิบได้ง่ายขึ้นใบหุ้นนะคะ ใบหุ้นเนี่ยจะเป็นการ์ดใบหุ้นค่ะ ที่แบ่งตามชื่อหุ้น แบ่งเป็นสีต่างๆนะคะ การ์ดเหตุการณ์ค่ะ การ์ดเหตุการณ์ในเกมนี้นะคะ จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 เป็น World Event ค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นระดับโลกนะคะ ที่มากระทบต่อราคาหุ้นนะคะ กับ Stock Alert ค่ะ Stock Alert เป็นเหตุการณ์ภายในธุรกิจหรือว่าภายในประเทศก็ได้นะคะ อันนี้จะมี ที่มากระทบต่อราคาหุ้นเหมือนกัน นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังต้องใช้ตารางบันทึกนะคะ ตารางบันทึกเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ใบนะคะ ให้แจกกับผู้เล่นทุกคน โดยที่ตารางใบที่ 1 ค่ะ ตัวนี้เป็นตารางบันทึกกระแสเงินสดนะคะ ตารางบันทึกกระแสเงินสดก็คือจะบ่งบอกว่าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เพื่อใช้สำหรับการลงทุนเนาะ ตอนเริ่มเกมเนี่ยทุกคนจะมีคนละ 20,000 นะคะ ด้านหลังของตารางบันทึกกระแสเงินสดจะเป็นตารางสรุปค่ะ ที่เอาไว้ใช้ตอนจบเกม อีกแผ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นตารางบันทึกพอร์ตการลงทุนค่ะ เวลาลงทุนในหุ้นตัวไหนนะคะ ก็จะต้องมาบันทึกลงในตารางนี้ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 sector นะคะ 8 กลุ่มอุตสาหกรรม และสุดท้ายค่ะ ก็จะมี rule book นะคะสำหรับท่านที่ต้องการอ่านกติกาอย่างละเอียดนะคะ ก็สามารถศึกษาได้จาก rule book เล่มนี้ได้ ทั้งหมดนี้นะคะคืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการเล่นในเกมนี้ค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ เราก็จะใช้วิธีทอยเต๋าค่ะ เพื่อหาผู้เล่นที่ได้แต้มมากที่สุดเป็นผู้เล่นคนแรกนะคะ จากนั้นค่ะวนไปทางซ้ายนะคะ เวลาเล่นนะคะ เราก็จะใช้วิธีทอยเต๋านะคะ แล้วก็เดินนะคะตามแต้มลูกเต๋าเลย สมมุติว่าอันนี้นะคะได้ 11 เราก็เดิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ ตกที่ช่องไหนเนี่ยก็ทำอีเวนต์นั้นๆนะคะ ก็ในก่อนอื่นนะคะ เราจะมาอธิบายนะคะอีเวนต์แต่ละช่องก่อนนะคะว่าหมายถึงอะไรบ้างเนาะการแบ่งหมวดอย่างนี้ค่ะ เป็นจุดแรกนะคะ คือจุดที่เป็น จุดที่สามารถผ่านนะคะ หรือว่าเดินตกก็ได้นะคะ จุดที่สามารถเดินผ่านหรือเดินตกเนี่ยก็จะได้รับ action ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนั้นเหมือนกันก็คือจุดสตาร์ทค่ะ จุดสตาร์ทเนี่ยถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเดินมาวนครบรอบนะคะ แล้วก็ผ่านตรงจุดสตาร์ทนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับเงินลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ อีก 10,000 บาท นะคะ ก็จุดนี้นะคะห้ามลืมนะคะ เวลาที่เดินผ่านเนี่ยให้เราลงบันทึกด้วยว่าเราได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ลำดับต่อมาค่ะ จุดที่เดินผ่านหรือเดินตกก็ได้ก็คือจุดที่ได้รับเงินปันผลค่ะหรือ dividend ในจุดนี้นะคะ ถ้าเราลงทุนในหุ้นค่ะ เราจะได้รับใบหุ้นที่เราซื้อไปถูกต้องไหมคะ ทีนี้ค่ะเมื่อเรารับใบหุ้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะแสดงให้เห็นว่าในพอร์ตหุ้นของเราเนี่ยค่ะมีหุ้นตัวไหนอยู่บ้าง การได้รับการลงทุนในหุ้นนะคะ จะทำให้เราได้รับเงินปันผล เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมีการแบ่งกำไรนะคะ ให้กับนักลงทุนแต่ละคนเนาะ โดยที่ในเกมนี้ค่ะ เราจะแบ่งหุ้นนะเป็นทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ มีไซส์อะไรบ้างนะคะ มีไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ L นะคะ S ก็คือมาจากคำว่า small cap เนาะ M ก็คือ middle cap นะคะ แล้วก็ L นะคะเป็น large นะคะ หรือว่าเป็น big cap ถ้าเราถือหุ้นไซส์ S อยู่นะคะ เวลาผ่านจุดที่เป็น dividend นะคะ หรือตกก็ได้นะคะ เราจะได้รับเงินปันผลทั้งหมด 1,000 ไซส์ M ค่ะจะได้รับทั้งหมด 2,000 ไซส์ L จะได้รับทั้งหมด 3,000 นะคะ โดยที่คิดตามใบเลยนะคะ ต่อให้เราถือหุ้นชนิดนั้น 2 ใบอย่างเงี้ย เราก็จะได้รับ 2 รอบ เช่น การถือหุ้นตัว FSF นะคะ ซึ่งเป็นหุ้นไซส์ M แต่การมีหุ้นตัวนี้อยู่ 2 ใบ นะคะ เพราะฉะนั้นไซส์ M เนี่ยจะได้รับปันผล 2,000 เมื่อได้คูณ 2 ใบก็คือได้ 4,000 อย่างนี้นะคะ คิดตามจำนวนใบเลย จุดที่ 3 ค่ะ ที่ไม่ว่าจะเดินผ่านหรือเดินตกนะคะ ก็จะได้รับก็คือ interest ค่ะ ก็คือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเนี่ยเกิดจากการที่เราลงทุนใน สินทรัพย์เสี่ยงต่ำนะคะ ในเกมนี้ก็จะประกอบด้วยเงินฝากประจำนะคะ Fixed Account หรือว่าเป็นบอนด์นะคะ หรือหุ้นกู้ จะมีเป็นจุดสีขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเรามี Fixed Account นะคะ เราก็จะได้รับดอกเบี้ยเวลาเดินผ่านที่จุด interest นะคะ หรือตกก็ได้เนาะ ถ้าเป็น Fixed Account นะคะ จะได้รับ 100 บาทนะคะ ต่อ 1 ใบ ถ้าเป็นบอนด์นะคะพันธบัตรหุ้นกู้หรือพันธบัตร 10 ปีเนี่ย จะได้อยู่ที่ 500 ถ้าเป็น 20 ปีจะได้อยู่ที่ 700 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะมีอยู่ 3 จุดนะคะ ที่ไม่ว่าจะเดินผ่านหรือเดินตกเนี่ย เราจะได้รับสิทธิ์ตรงนั้น ทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือ start นะคะ dividend แล้วก็ interest นะคะ ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียผลประโยชน์ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นจุดที่ต้องตกอย่างเดียวนะคะถ้าเดินตกเนี่ยเราจะได้ทำ action นั้น ก็จะมีตรงมุมด้านนี้ก่อนนะคะ เป็น Circuit Breaker Circuit Breaker เนี่ยค่ะ เวลาเราเดินมาตกเนี่ย เรารอบต่อไปเนี่ยเราจะต้องหยุดเล่น1ตานะคะ มี buy and sell นะคะ จุดที่เป็น buy and sell จะอยู่ทุกด้านเลยนะคะ จุด buy and sell เนี่ยจะเป็นจุดที่เราสามารถซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนก็ได้ กี่ตัวก็ได้นะคะ ยกเว้นว่าห้ามซื้อและขายหุ้นชนิดเดียวชนิดนั้นในเวลาเดียวกันแค่นั้นเอง เช่นนะคะ พอการเดินลงมาตกที่จุด buy and sell นะคะ การเลือกซื้อหุ้นตัว VCOF นะคะ1ตัว ซื้อตัว ABF 1ตัวอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ซื้อ 2 ตัวก็ได้ หรือถ้าเรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้ว แล้วปรากฏว่าหุ้นมันได้กำไรแล้วค่ะ การเลือกที่จะขายก็ได้ โดยที่สมมติว่าการมีหุ้นอยู่แล้วการขายกันก็ขาย 1 ตัว ตัวใหญ่เพื่อมาซื้อหุ้นตัวเล็กนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย แต่มีข้อแม้ค่ะ แค่ว่าห้ามซื้อหุ้นตัวนั้นและขายหุ้นตัวนั้นในเวลาเดียวกัน แค่นั้นเอง จุดต่อมานะคะ ก็คือจุดที่เป็น Stock Alert กับ World Event นะคะ เมื่อไรก็ตามที่มี ผู้เดินลงไปตกนะคะ ก็ให้หยิบการ์ดด้านบนขึ้นมาอ่านนะคะ ในการ์ดเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่บอกกับเราเนาะ แล้วก็มีผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ให้เราปฏิบัติตามผลกระทบที่เกิดขึ้นตามด้านล่างได้เลยนะคะ เช่น ตอนนี้ค่ะ โลกเข้าสู่ภาวะขยายตัวเศรษฐกิจ ขยายตัวทางเศรษฐกิจนะคะ มีความต้องการใช้พลังงานสูงขึ้น Resource Sector เพิ่ม 1 ระดับนะคะ ก็ให้เราดูนะคะกลุ่มธุรกิจที่เป็น Resource Sector นะคะ เป็นสีม่วง เพิ่ม 1 ระดับก็ให้เรานำทายระดับราคาค่ะ วางขึ้นไปที่ตัวนั้น มี 2 จุดนะคะ ตัวอย่างเช่นนี้นะคะ ก็คือถ้าเจอ Event เนี่ย ถ้าเจอ Stock Alert หรือ World Event เนี่ย ให้เราหยิบการ์ดขึ้นมาอ่าน แล้วก็ทำตามที่โจทย์ที่การ์ดบอกได้เลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นจุดที่เป็นใบหุ้นนะคะ เป็นตัวหุ้น ในตารางช่องที่เป็นหุ้นนะคะ จะมีประกอบด้วยนะคะ ชื่อหุ้นนะคะ ชื่อย่อของหุ้นชนิดนั้นๆ มีราคานะคะ ซึ่งในเริ่มต้นเนี่ย ถ้าระดับราคาไม่เปลี่ยนก็จะใช้ราคาที่เป็นราคาเริ่มต้นเลย แต่ถ้าสมมติระดับราคามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะใช้ราคาใหม่นะคะ มีค่าเบต้าค่ะที่บอกถึงความผันผวนของหุ้นชนิดนั้นนะคะ โดยในเกมนี้เราแบ่งเป็น 3 ระดับนะคะ ก็คือค่าเบต้าตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะคะ เราจัดให้ว่าเป็นเบต้าต่ำนะคะ ถ้า 1 ถึง 1.5 ก็อยู่ระดับกลางๆ แล้วก็ถ้ามากกว่า 1.5 ขึ้นไปเราให้เป็นเบต้าสูงนะคะสำหรับเกมนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวเบต้าก็จะบอกได้ว่าราคาที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ มันน่าจะผันผวนมากหรือน้อยแค่ไหน ถ้าเราตกนะคะที่หุ้นชนิดนั้นนะคะเราจะได้สิทธิ์แค่เพียงอย่างเดียวนะคะอยู่ที่เราเลือกก็คือ1คือซื้อ2คือขายจะเลือกได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะจะซื้อหรือว่าจะขายก็ได้ถ้าซื้อนะคะเมื่อเราซื้อหุ้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือว่า เราดูราคาของหุ้นตัวนั้น สมมุติว่าการซื้อหุ้นตัวนี้นะคะ ZIF 1 ตัว สิ่งที่ได้รับคือการจะต้องจ่ายเงินตอนนี้ราคาอยู่ที่ตั้งต้นอยู่นะคะก็คือที่ 5,000 เวลาเราจ่ายเงิน 5,000 นะคะเราก็จะมาลงบันทึกเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการลงบันทึกอีกทีนะคะแล้วเราก็จะได้รับใบหุ้น1ใบนะคะเก็บไว้ที่เราเลยแล้วเมื่อซื้อหุ้นค่ะมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับราคาของหุ้นตัวนั้นนะคะก็คือเป็นกลไกของอุปสงค์อุปทานนั่นเองถ้ามีคนต้องการค่ะมีคนซื้อปุ๊บเนี่ยหุ้นตัวนี้ระดับราคาก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนราคาทันทีแต่ตอนแรกนะคะเราซื้อที่ราคาเดิมก่อนนะคะพอซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนราคาของหุ้นตัวนี้ นะคะถ้าเราขายค่ะถ้าเราตกปุ๊บเราตัดสินใจจะขายหุ้นตัวนั้นเพราะมันได้กำไรแล้วนะคะให้เราเอาระดับราคาออกคืนกลับไป นะคะก็ทำให้ราคามันตกลง เพราะฉะนั้นนะคะในจุดที่เป็นหุ้นก็คือเราตัดสินใจได้แค่ว่าจะซื้อหรือจะขายหุ้นตัวนั้นได้แค่1ตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวการทบทวนให้อีกทีนะคะสำหรับตารางแต่ละช่องนะคะว่าต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกค่ะก็คือ ถ้าเราตกใน3จุด Start Dividend แล้วก็ Interest นะคะไม่ว่าจะตกหรือผ่านท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนั้น ถ้าเป็น Circuit Breaker นะคะต้องหยุดเล่น1ตานะคะในรอบหน้า ถ้าเป็น Stock Alert กับ World Event นะคะท่านจะได้อ่านการ์ดเหตุการณ์นะคะ และทำตาม ที่การ์ดระบุไว้ และสุดท้ายค่ะเป็นการ์ดหุ้นนะคะเป็นการ์ดหุ้นเนี่ยท่านจะได้สิทธิ์ถ้าตกช่องนั้นท่านจะได้สิทธิ์ซื้อหรือขายหุ้นนั้นได้เพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะคะ อ๋อยังมีจุดหนึ่งค่ะก็คือจุดของสินทรัพย์เสี่ยงต่ำนะคะจะเป็นสีขาวอันนี้ก็สามารถซื้อหรือขายได้เช่นกันค่ะแต่ระดับราคาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะคะ อันนี้ทั้งหมดนะคะคือ ความหมายของแต่ละช่องค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการบันทึกข้อมูลกันนะคะ เวลาเราเล่นนะคะเราจะไม่มีเงินสดสำหรับใช้ในเกมเราจะต้องใช้วิธีการบันทึกข้อมูลลงในตารางนะคะ ก็คือใบนี้นะคะ ใบนี้ค่ะตอนเริ่มเกมเราจะมีเงินทั้งหมด 20,000 บาทนะคะ ในตารางท่านจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกหรือลบนะคะ เพราะฉะนั้นใน turn นั้นถ้าท่านได้รับเงินเข้ามา เช่น รับมาจากการขายหุ้นนะคะ รับมาจากการผ่านเงินเดือน รับมาจากการได้รับเงินปันผล รับมาจากดอกเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็ให้ระบุไปเลยว่าได้รับเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้ยอดเงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนลบนะคะ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ท่านมีการจ่ายเงินซื้อหุ้น นะคะ หรือว่า มีการจ่ายเงินซื้อหุ้น หรือมีเจออีเวนต์นะคะ บางอีเวนต์เนี่ยแล้วทำให้ท่านต้องจ่ายเงิน อย่างเงี้ย ท่านก็สามารถลบใส่ตรงวงกลมตรงเครื่องหมายลบ แล้วก็ใส่ยอดลงไปในนั้นได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ท่านเห็นเงินในกระเป๋าของตัวเองอยู่ตลอดนะคะ ว่ามีอยู่เท่าไหร่ เวลาเราซื้อหุ้นค่ะ step ที่1นะคะ ถ้าท่านตกตรงช่องหุ้นหรือตกตรง buy and sell แล้วท่านตัดสินใจซื้อหุ้น สิ่งที่ท่านต้องทำอย่างแรกก็คือการลบเงินในกระเป๋าออกไปก่อนเลยนะคะ สมมุติว่าการซื้อตัว ZIF จำนวน 1 อันนะคะ ZIF ราคาอยู่ที่ 5,000 นะคะ การก็ลบเงินในกระเป๋าออกไปก่อนเลย 5,000 หลังจากลบเงินในกระเป๋าเสร็จปุ๊บนะคะ อย่าลืมที่จะทวงใบหุ้นนะคะ เราต้องได้รับใบหุ้นจากธนาคาร และให้เรานะคะมาลงในเรื่องของพอร์ตการลงทุนของเราค่ะ ว่าเราซื้อหุ้นชนิดนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ เป็น Indus นะคะ เราก็หาช่องที่เป็น Indus นะคะ หรือสินค้าอุตสาหกรรมก่อน หลังจากนั้นค่ะ เราก็ลงชื่อหุ้นไปเลยก็คือ ZIF นะคะ แล้วก็ราคาซื้อตอนแรกการซื้ออยู่ที่ 5,000 นะคะ ก็ใส่ราคาลงไปเลยค่ะ 5,000 ราคาขายยังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ทำการขาย มูลค่าตลาดไม่ต้องใส่นะคะ มูลค่าตลาดเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนจบเกม เพราะฉะนั้นการซื้อหุ้นก็จะมี step ก็คือการจ่ายเงินออกจากกระเป๋าก่อนอย่างแรกนะคะ ต่อมาก็เอาหุ้นมาบันทึกค่ะ ว่าเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะรับใบหุ้นเข้ามา กรณีต่อมาค่ะ ถ้าเราต้องการจะขายหุ้นนะคะ ถ้าเราต้องการจะขายหุ้นที่เรามีในมือ การเดินลงมาตกที่เดิมนะคะตึ๊บแล้วการต้องการที่จะขายหุ้น การจะขายหุ้นตัวนี้นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 6,300 นะคะ เราก็มาลงค่ะ ตรงช่องราคาขายของหุ้นตัวนั้น พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้เงินในกระเป๋าเราได้รับเพิ่มขึ้นมา เราก็มาบวกเงินในกระเป๋าเราเพิ่ม เท่านั้นเองนะคะ จะทำให้เงินของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น ถ้าเราก็อย่าลืมคืนใบหุ้นให้กับธนาคารด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการซื้อหรือขายหุ้น ไม่ว่าเราจะซื้อทีละตัวหรือว่าตกที่ช่อง buy and sell แล้วซื้อหลาย ๆ ตัวเนี่ย เราก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ กับในใบบันทึกพอร์ตการลงทุน แล้วก็ในใบของกระแสเงินสด นะคะ อย่าลืมนะคะ ผ่าน dividend ผ่าน interest ผ่าน stock ก็อย่าลืมเพิ่มเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียประโยชน์ อันนี้เป็นวิธีการบันทึกข้อมูลนะคะลงในกระดาษ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเกมนี้จะจบเมื่อไหร่แล้วตอนจบเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง สำหรับการจบเกมนะคะเกมนี้ค่ะจะจบก็ต่อเมื่อนะคะมีผู้ทำตามเงื่อนไขได้ครบนะคะทั้ง3ข้อเงื่อนไขแรกก็คือ1ค่ะมีเงินสดนะคะในกระเป๋าเนี่ยถึง 100,000 นะคะถึง 100,000 บาทนะคะดูจากตารางบันทึกเนี่ยค่ะรายการกระแสเงินสดของเราก็จะเห็นว่าถ้ามีเงินครบ 100,000 ท่านเข้าเงื่อนไขที่1แล้วนะ เงื่อนไขที่2ค่ะท่านต้องมีการกระจายพอร์ตการลงทุนนะคะ ในตอนนี้ที่คงเหลืออยู่เนี่ยอย่างน้อย3 sector นะคะนั่นหมายถึงท่านจะลงทุนในอุตสาหกรรมไหนก็ได้จะซื้อมาขายไปแล้วก็ได้แต่สุดท้ายค่ะที่ท่านเหลืออยู่ต้องมี sector ธุรกิจอยู่3 sector นะคะ และอย่างที่3ค่ะท่านต้องมีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างน้อย1ใบนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากประจำหรือพันธบัตรก็ได้อย่างน้อย1ใบนะคะ ถ้าครบตามเงื่อนไขนี้แล้วท่านสามารถแจ้งนะคะเพื่อขอเกษียณอายุนะคะเพื่อจบเกมได้หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะเงื่อนไขที่2ก็คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆไม่มีผู้เกษียณนะคะหรือไม่มีคนแจ้งความประสงค์ที่จะขอเกษียณเราจะหมดเวลากันที่120นาทีนะคะหรือเวลา2ชั่วโมงนั่นเองหากครบ2ชั่วโมงไม่มีผู้เกษียณทุกท่านต้องเกษียณอายุพร้อมๆกันโดยนะคะเราจะเล่นจนจบที่คนสุดท้ายพอดีนะคะในรอบการเล่นนั้นๆเมื่อเกษียณอายุค่ะไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีแรกมีคนร้องนะคะมีคนร้องขอเกษียณหรือเราเล่นจนครบ120นาทีแล้วนะคะวิธีการก็คือหลังจากนั้นค่ะท่านก็มาบันทึกข้อมูลสรุปนะคะในตารางด้านล่างนะคะของด้านหลังของใบกระแสเงินสดค่ะเราบันทึกข้อมูลก่อนการหมุนวงล้อเกษียณค่ะก่อนการหมุนวงล้อเกษียณเนี่ยท่านมีเงินสดนะคะอยู่ในกระเป๋าอยู่เท่าไหร่ก็ดูจากกระแสเงินสดได้เลยนะคะนำมาใส่ ต่อมาข้อที่2ค่ะมูลค่าปัจจุบันของหลักทรัพย์ในพอร์ตการลงทุนนะคะให้ท่านไปดูมูลค่าตลาดค่ะราคาตลาดของหุ้นชนิดนั้นๆนะคะดูว่า ราคาตลาดเนี่ยค่ะมีอยู่เท่าไหร่ในหุ้นตัวที่ยังเหลืออยู่นะคะเฉพาะหุ้นที่ยังเหลืออยู่เท่านั้นหุ้นตัวที่ท่านขายไปแล้วท่านไม่ต้องบันทึกมูลค่าตลาดละให้ท่านบันทึกเฉพาะตัวที่ยังเหลืออยู่นะคะว่ามีราคาเท่าไหร่แล้วรวมค่ะรวมมูลค่าหุ้นที่เราถืออยู่ในพอร์ตก่อนเกษียณนำไปใส่ในข้อที่2นะคะ ส่วนข้อที่3ค่ะเป็นเงินฝากประจำหรือตราสารหนี้ที่ท่านถืออยู่หลังจากนั้นรวมสินทรัพย์ทั้ง3ตัวนี้ค่ะใส่ลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมตรงใต้มูลค่าการลง ตรงสรุปสินทรัพย์นะคะก่อนการหมุนวงล้อเกษียณค่ะ เกมยังไม่จบนะคะ หลังจากที่ท่านบันทึกข้อมูลไปเสร็จปุ๊บนะคะเราจะให้ผู้ที่เกษียณคนแรกนะคะเป็นคนหมุนวงล้อเกษียณก่อนเลยหลังจากเกษียณท่านอาจจะเจอเหตุการณ์นะคะที่ไม่คาดคิด สมมุติว่าการหมุนวงล้อค่ะวงล้อจะมี2แบบมีสีแดงนะคะก็คือเป็นผลกระทบที่เป็นในเชิงลบนะคะส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นในเชิงบวกค่ะ ถ้าท่านในตัวอย่างนะคะก็จะมีวงล้ออะไรบ้างนะคะมีสีเขียวอันแรกค่ะคือไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะคะถ้าตกในช่องนี้ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะท่านสามารถนำตัวเลขเมื่อกี้มาบันทึกลงในช่องหลังการหมุนวงล้อเกษียณได้เลย ต่อมาค่ะสีเขียวอันที่2นะคะเป็นผลกระทบในเชิงบวกก็คือท่านได้รับเงินประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะอันนี้ก็คือได้รับเงินเพิ่มมานะคะ 30,000 บาทค่ะเพราะว่าประกันชีวิตแบบบำนาญที่ท่านทำไว้เนี่ยมันครบแล้วนะคะเพราะท่านเกษียณอายุแล้ว ต่อมาอันที่3ค่ะเศรษฐกิจค่ะเจริญรุ่งเรืองหุ้นในพอร์ตเติบโตขึ้น 30% นั่นแสดงว่าให้ดูเฉพาะมูลค่าของหุ้นในที่ท่านมีอยู่นะคะมูลค่าของหลักทรัพย์ที่ท่านมีอยู่เนี่ยท่านบวกเพิ่มไปเลยค่ะอีก 30% ค่ะแล้วนำตัวเลขนี้ไปใส่ตรงหลังหมุนวงล้อเกษียณแล้วก็รวมสินทรัพย์ใหม่นะคะ อันที่4ค่ะเป็นในเชิงบวกอันที่4นะคะก็คือได้รับสวัสดิการจากบริษัทค่ะหมายความว่าตอนท่านเกษียณไปแล้วท่านได้รับสวัสดิการเพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ท่านมีสินทรัพย์เพิ่มมากขึ้นมีเงินสดเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นในเชิงบวกนะคะส่วนในเชิงลบนะคะมีอะไรบ้างเรามาดูกันอันแรกค่ะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะหุ้นในพอร์ตมูลค่าลดลง 30% อันนี้คิดเฉพาะหุ้นนะคะที่ท่านเหลืออยู่แล้วก็ลดลงไปค่ะลดราคาลดมูลค่าลงไปอีก 30% นะคะเหลือเท่าไหร่นำไปใส่ในตัวเลขหลังหมุนวงล้อเกษียณค่ะ ต่อมามีจ่ายค่ารักษาพยาบาล 30,000 บาทค่ะตัวนี้นะคะท่านจะต้องลบเงินสดในกระเป๋าออกไป 30,000 บาทนะคะแต่ หากท่านไม่มีเงินสดนะคะท่านก็ต้องขายหุ้นค่ะก็คือลบออกจากมูลค่าพอร์ตการลงทุนในหลักทรัพย์ก็ได้นะคะออกไปทั้งหมด 30,000 นะคะก็คือขายหุ้นมาไปรักษาตัวเองนั่นแหละ ต่อไปอันที่3ค่ะ อันนี้เหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะคะแยกทางกับคู่สมรสค่ะเอาสินทรัพย์รวมเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนะคะมาแบ่งออกครึ่งหนึ่งเลยนะคะเหลือเท่าไหร่ก็คือเป็นของตัวเองเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะใช้หนี้ค้ำประกันค่ะเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเกษียณไปแล้วนะคะแต่ท่านต้องไปใช้หนี้แทนผู้อื่นค่ะก็ลบเงินสดในกระเป๋าออกไป 20,000 บาทและเช่นเดียวกันค่ะถ้าหากท่านมีเงินในกระเป๋าไม่ถึง 20,000 ท่านก็ต้องขายหุ้นเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้แทนเขานะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากเราหมุนวงล้อเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาใส่ข้อมูลหลังหมุนวงล้อเกษียณลงไปใหม่นะคะ แล้วรวมสินทรัพย์นะคะว่ามีเท่าไหร่ นะคะ ใครที่มีสินทรัพย์มากที่สุดนะคะ หลังหมุนวงล้อเกษียณคนนั้นจะเป็นผู้ชนะสำหรับเกมในครั้งนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการเล่นเกม Trader Hunter ค่ะ หากมีข้อสงสัย ในจุดไหนนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจเก็บก่อนใช้ by Findice นะคะ หรือ Line Official @Findice นะคะ ได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ